สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของโรคโลหิตจางธาลัสซีเมียนะครับ โดยได้รับความกรุณาจาก วิทยากรสองท่านนะครับ ท่านแรกก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์อิสรางค์ นุชประยูรครับ ทางด้านนี้ครับ ท่านเป็นกุมารเวชศาสตร์สาขาโลหิตวิทยาจากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาครับ อีกท่านหนึ่งครับ ทางนี้ครับแพทย์หญิงจินดารัตน์ทองแถมครับ ท่านเป็นอายุรแพทย์นะครับ สาขาโลหิตวิทยาที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้รับ ความร่วมมือจาก ท่านประธานชมรมธาลัสซีเมีย และสมาชิกของชมรมธาลัสซีเมียโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ก็คือท่านแรกก็คือคุณชุติกรภูลทรัพย์นะท่านเป็นประธานชมรม แล้วก็คุณวรางคณาทองสายทานนะซึ่งเป็นสมาชิกของชมรมครับ วันนี้เรา มีแพทย์ที่มารับโทรศัพท์อีกสองท่านครับ นายแพทย์ปิยบุตร กิตติธรรมวงศ์ แล้วก็แพทย์หญิง ปัณวีปัญญวีปิติสุทธิธรรมนะครับ ท่านจะเป็นผู้รับโทรศัพท์รับคำถามหรือข้อคิดเห็นจากท่าน ครับ ครับสำหรับ วันนี้เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของโรคธาลัสซีเมียนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้แล้วว่าโรคธาลัสซีเมียเนี่ยมี พบในประเทศไทยเนี่ยนะประชากรหรือว่าพลเมืองไทยเนี่ยมีเอ่อเป็นพาหะของโรคธาลัสซีเมียเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะพลเมืองหรือประชากรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งพบค่อนข้างจะเยอะนะ ทราบว่าประมาณร้อยละหนึ่งของประชากรนะแต่ว่า ก็คงจะต้องมาเรียนรู้กันว่าโรคธาลัสซีเมียนั้น เป็นยังไงนะครับ มี ข้อแนะนำจากอาจารย์ อิสรังครับที่จะชี้แจงให้กับทุกท่านได้ฟังครับ
ครับ ครับโรคโลหิตจางธาลัสซีเมียนะครับ ก็เป็นโรคโลหิตจางพันธุกรรมนะครับเรียกว่าที่พบบ่อยในประชากรไทยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็พบในชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โรคนี้ก็มีหลายหลายชนิดนะครับ ในประเทศไทยชนิดที่พบบ่อยที่สุดเรียกว่าโรคเบต้า อี นะครับ และชนิดที่พบบ่อยรองลงมาก็ได้แต่โรคโลหิตจางธาลัสซีเมียชนิดเบต้านะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีโรคโลหิตจางชนิด H นะครับ ซึ่งเป็น อีกชนิดหนึ่งซึ่งอาการไม่รุนแรงนักนะครับ นี่โรคโลหิตจางธาลัสซีเมียเนี่ยก็คือเกิดจากว่าเขาสร้างโปรแกรมของการสร้างเลือดเนี่ยผิดปกตินะครับ เขาทำให้การสร้างเลือดเนี่ย สร้างออกมาแล้วเม็ดเลือดแดงอายุสั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องสร้างเลือดจำนวนมากนะครับแล้วก็ถึงสร้างมากเท่าไหร่นะครับก็ยังซีดอยู่ดีนะครับ ดังดังที่เห็นในรูปนะครับ ก็คือด้านซ้ายก็เป็นลักษณะเม็ดเลือดแดงปกตินะครับแต่ด้านขวาก็จะเป็นเม็ดเลือดแดงของผู้ป่วยธาลัสซีเมียจะเห็นว่ามีลักษณะที่ไม่เหมือนกับคนปกตินะครับตัวจะเล็กแล้วก็จะสีซีดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นปัญหาโดยตรงของเรื่องเลือดสร้างแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นนี่
หมายหมายถึงว่า เม็ดเลือดแดงของคนที่เป็นธาลัสซีเมียนี่แตกง่าย
ใช่ครับคือเขาอายุสั้น
แล้วก็จะต้องสร้างสร้างบ่อยขึ้นมากขึ้นนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าผู้ที่ไม่ได้การรักษาก็อาจจะมีความผิดปกติอย่างมากอย่างที่เห็นในรูปนะครับก็คือว่าเจริญเติบโต ช้านะครับเพราะว่า ไม่มีเม็ดเลือดแดงก็ไม่สามารถนำออกซิเจนได้นะครับ ก็ทำให้ตับม้ามโตนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นอย่างที่เป็นเป็นในรูปแล้วครับ เพราะว่าการรักษาเราดีขึ้นมากนะครับก็สามารถที่จะรักษาหาย ให้มีชีวิตอย่างดีได้เดี๋ยวจะ เราจะได้ซักถามกันนะครับสำหรับจากจากตัวผู้ที่เป็นธาลัสซีเมียโดยตรงนะครับ
ครับ
นั้นโรคนี้นี่ก็เป็นอะไรซึ่งเอ่อเรียกว่า <coughs> ในปัจจุบันมีทางรักษาได้ดีครับ ครับ
ครับจะเรียนถามอาจารย์อิสลางว่า เอ่อเราสามารถที่จะตรวจพบหรือวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องของว่าใครเนี่ยเป็นโรคโลหิตจางธาลัสซีเมียเนี่ยได้เอ่อเมื่อไหร่ครับตั้งแต่อายุสักเท่าไหร่หรือว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยครับ
ครับ ส่วนใหญ่เด็กๆที่คลอดออกมานะครับธาลัสซีเมียก็จะไม่มีอาการอะไรนะครับแล้วก็จนกระทั่งอายุสักประมาณหกเดือนถึงสองปีหรือบางทีก็จนกระทั่งอายุมากขึ้นเช่นสี่ขวบนะครับแล้วถึงสังเกตว่าทำไมดูซีดจังนะครับแล้วก็เลยไปตรวจเลือดแล้วก็หาสาเหตุกันนะครับว่าเป็นโรคเลือดจางนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะวินิจฉัยได้ว่าเป็นโรคจางธาลัสซีเมียครับ
แล้วในในทางการแพทย์เราเนี่ยมีทางที่จะ ให้คำแนะนำป้องกันยังไงไหมถ้าเผื่อพูดถึงว่าเอ่อเราพบตั้งแต่เอ่อมีปัญหาว่าเขาเนี่ยเป็นตั้งแต่แรกๆหรือว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์อะไรอย่างนี้เราจะให้คำแนะนำอะไรเขาได้ไหมฮะ
ครับโรคนี้สามารถจะรักษาได้ดีนะครับในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติตรวจพบว่าเป็นธาลัสซีเมียก็สามารถจะมีวิธีรักษาหลายอย่างซึ่งซึ่งมีรายละเอียด ที่เราจะเล่าสู่กันฟังต่อไปครับอาจารย์
ครับ
ครับ
ในในส่วนของเอ่อสาเหตุที่บอกว่าธาลัสซีเมียเนี่ยมีมากในประเทศไทยนะฮะความจริงก็เราก็ไม่ใช่มากมากที่สุดนะฮะยังมีหลายๆประเทศที่มากกว่าเราอีกเยอะทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยากจะเรียนถามว่าสาเหตุมันเพราะอะไรเราถึงจะมีผู้ที่เป็นพาหะของโรคธาลัสซีเมียเนี่ยมากครับ
ครับ ครับโรคธาลัสซีเมียเป็นโรคโลหิตจางพันธุกรรมนะครับหมายถึงว่า ผู้ซึ่ง หมายถึงว่ามันก็เป็นการสืบทอดกันนะมาจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่ลูกนะครับอันนี้ถ้าเด็กคนหนึ่งเป็นโรคโลหิตจางธาลัสซีเมียก็แปลว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขาเป็นธาลัสซีเมียแฝงอยู่นะครับคือถ้าสมมติแข็งแรงดีไม่มีอะไรก็แสดงว่าเขามีธาลัสซีเมียแฝงอยู่นะครับมีประเด็นก็คือว่าธาลัสซีเมียแฝงเนี่ยพบบ่อยในประเทศไทยนะครับอันนี้ฟังดูเหมือนว่าธาลัสซีเมียแฝงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับที่จริงไม่ใช่ครับผมอยากจะทำให้ เรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าที่เรามีมากก็เป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งดีมากกว่านะครับธาลัสซีเมียแฝงเนี่ยมีประโยชน์ต่อประชากรไทยเราถึงได้มีมากขึ้นในประเทศไทยนะครับและทำไมมันมีประโยชน์นะครับ ผมก็อยากอธิบายฟังว่าในดินแดนสุวรรณภูมิของเราเนี่ยครับ ซึ่งอุดมสมบูรณ์มีฝนตกชุกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีน้ำท่วมบ่อยๆใช่ไหมฮะมีน้ำท่วมบ่อยๆก็มียุงเยอะนะครับและมียุงเยอะก็มีโรคไข้จับสั่นหรือมาลาเรียซึ่งมีมาประมาณ ห้าพัน ปีที่ผ่านมานะครับตลอดเลยแต่ว่าเราไม่มียาต้านมาลาเรียจนกระทั่งถึงเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นบรรพบุรุษเราอยู่ได้อย่างไรในดงมาลาเรียนะครับคำตอบก็คือยีนทาลัสซีเมียนะครับหรือภาวะทาลัสซีเมียแฝงนี่แหละ นะครับอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นแล้วคนซึ่งมีทาลัสซีเมียแฝงเขาก็สามารถที่จะ อยู่รอดปลอดภัยได้ดีกว่าคนที่ไม่มีทาลัสซีเมียแฝงนะครับเพราะฉะนั้นทาลัสซีเมียแฝงก็ทำเรียกว่าเป็นการคัดเลือกนะถูกคัดเลือกโดยเชื้อมาลาเรียซึ่งมีมากในแถบนี้แล้วก็ที่ใดก็ตามในโลกที่มีมาลาเรียชุกชุมนะครับมันก็จะมีโรคทาลัสซีเมียหลายๆชนิดนะ <coughs> มีเรียกว่าถูกคัดเลือกขึ้นมานะครับแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นภาวะทาลัสซีเมียแฝงจึงมีจึงมีประโยชน์นะครับสำหรับประชากร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องน่าภูมิใจ ด้วยซ้ำไปนะที่มีทาลัสซีเมียแฝงนะครับแต่พอมายุคนี้ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเรามียาต้านมาลาเรียเราก็เลยมองไม่เห็นประโยชน์ของภาวะทาลัสซีเมียแฝงหรือพาหะทาลัสซีเมียอีกต่อไปนะครับนั่นก็เรากลับเห็นว่าอ้าวแต่ว่าความที่มีภาวะทาลัสซีเมียแฝงนะครับก็มี ความเสี่ยงที่จะให้ เด็กบางคนนะได้รับทาลัสซีเมียแฝงมาสองอันเลยนะครับจากพ่ออันหนึ่งจากแม่หนึ่งก็เลยมีโลหิตจางทาลัสซีเมียนะครับอันนี้ก็เป็น ในปัจจุบันเราก็สามารถที่จะรักษาให้ดีได้นะครับไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลนะครับแล้วก็ด้วยความซึ่งเรา รู้จักโรคนี้ดีเราก็สามารถจะป้องกันได้ด้วยครับอาจารย์
ครับก็คงนับว่าเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมได้ยินจาก อาจารย์อิสลางนะที่มาพูดถึงเรื่องข้อดีของ คนที่มีกรรมพันธุ์ในส่วนที่เป็น โลหิตจางธาลัสซีเมียนะครับเพราะเดิมทีเนี่ยเรานึกว่าคนที่เป็นโรคธาลัสซีเมียเนี่ย มีแต่ข้อเสียเยอะกว่านะแต่อาจารย์บอกว่าจะป้องกัน ในเรื่องของไข้มาลาเรียได้อันนี้ก็คงจะถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าประเทศเราก็มีมาลาเรียค่อนข้างจะชุกชุมนะครับ ตอนนี้คงจะขอเรียนถามอาจารย์จินดารัตน์นะฮะเรื่องของการดูแลรักษา ผู้ป่วยนะครับหรือดูแลรักษา ผู้ที่เป็นกรรมพันธุ์หรือเป็นพาหะของโรคธาลัสซีเมียอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะมีสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดียังไงหรือว่าเขาสามารถที่จะมีลูกได้ไหมอะไรไหมนะครับขอเชิญอาจารย์จินดารัตน์ครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องแบ่งผู้ป่วยเอ่อออกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเราอย่าเรียกเขาว่าผู้ป่วยเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเพียงผู้ที่มียีนแฝงของธาลัสซีเมียนะคะเอ่อคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่เป็นปกติ แล้วก็มีชีวิตยืนยาวตามปกติค่ะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เขาจะแต่งงานมีครอบครัวเนี่ยจะต้องมีการวางแผนครอบครัวที่ดีเพื่อที่จะไม่ถ่ายทอดยีนที่ผิดปกติไปให้ลูกจนกระทั่งเกิดบุตรที่เป็นธาลัสซีเมียรุนแรงนะคะ ส่วนผู้ป่วยอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีอาการจากอาการซีดแล้วก็เม็ดเลือดแดงแตกเรื้อรัง กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ต้องได้รับการรักษานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกรณีที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีอายุน้อยนะคะ แล้วก็มีพี่น้องที่ไขกระดูกเข้ากันได้เนี่ยก็อาจจะสามารถทำการปลูกถ่ายไขกระดูกได้นะคะ ซึ่งวิวัฒนาการในการทำปลูกถ่ายไขกระดูกในปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับผลที่ค่อนข้างน่าพอใจ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องได้รับเลือดในในระยะยาวได้นะคะ แต่ก็มันก็ไม่สามารถทำได้ในผู้ป่วยทุกๆรายก็ผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีแนวทางในการรักษานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วผู้ป่วยส่วนนี้เป็นผู้ป่วยส่วนใหญ่ด้วยค่ะ ที่ไม่สามารถปลูกถ่ายไขกระดูกได้นะคะ ก็กลุ่มนี้เนี่ย ก็จะมีการรักษาด้วยการให้เลือดแล้วก็การขับเหล็กนะคะ ซึ่งก็เป็นที่น่าดีใจว่า การ ให้การให้เลือดแล้วก็การพัฒนายาขับเหล็กเนี่ยค่ะก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ปีขึ้นมาก็จะพบว่าข้อมูลอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วยธาลัสซีเมียเนี่ยดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ ซึ่งในอดีตหลายสิบปีก่อนเนี่ยมีอายุอยู่ได้เพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็ต้องพบว่ามีภาวะแทรกซ้อนจนเสียชีวิตไปนะคะ ปัจจุบัน การเตรียมรับบริจาคเลือดจากไม่ว่าจะเป็นสภากาชาดไทยก็ดีหรือว่าศูนย์ใหญ่ๆก็ดีเนี่ยสามารถรับบริจาคเลือดได้เป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็มีวิธีในการคัดกรองเอ่อหาเลือดที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็กระบวนการในการเตรียมเลือดเนี่ยได้รับมาตรฐานดีแล้วก็สามารถเอามาให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคโลหิตจางเรื้อรังเนี่ย เขาได้มีระดับเลือดที่สูงขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติได้มากขึ้นสามารถเรียนหนังสือสามารถทำกิจกรรมประจำวันหรือแม้กระทั่งในบางรายที่สุขภาพแข็งแรงดีมากก็อาจจะมีครอบครัวได้นะคะซึ่งการให้เลือดจึงเป็นการรักษาหลักแต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องร่วมควบคู่ไปกับการขับธาตุเหล็กด้วยค่ะเพราะว่าเลือดหนึ่งถุงเนี่ยมีธาตุเหล็กปริมาณมากนะคะซึ่งยาขับเหล็กในปัจจุบันก็ มีการพัฒนาแล้วก็เราสามารถที่จะเข้าถึงได้มากขึ้นเพราะว่า องค์การเภสัชกรรมของเราก็สามารถผลิตยาขับธาตุเหล็กได้เองแล้วก็ สามารถหาซื้อได้ในราคาไม่แพงนะคะก็นับว่าเป็นที่น่ายินดีสำหรับผู้ป่วยธาลัสซีเมียที่เราสามารถมีการดูแลได้ดีขึ้นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีหลังนี่ผู้ป่วยสามารถมีชีวิตยืนยาวได้แทบจะเกือบเป็นปกติเลยตอนนี้ที่ติดตามข้อมูลของต่างประเทศก็อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีก็ยังมีผู้ป่วยที่ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นับว่าเป็นที่น่าพอใจค่ะ
เรียนถามอาจารย์ว่าเรื่องของการให้เลือดเนี่ยต้องให้บ่อยแค่ไหนหรือว่าการขับธาตุเหล็กเนี่ยต้องให้ บ่อยแค่ไหนเช่นเดียวกันเมื่อไหร่ถึงจะต้องไปให้เลือดเมื่อไหร่ถึงจะต้องกินยาพวกขับธาตุเหล็กพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็การให้เลือดเนี่ยค่ะก็น่าจะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของผู้ป่วยแต่ละคนนะคะซึ่งจะไม่เหมือนกันเลยค่ะก็ต้องแล้วแต่ว่าเอ่อเขามีภาวะที่ทำลายเม็ดเลือดแดงเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ส่วนการปรับความถี่ในการให้เลือดเนี่ยต้องอยู่ในดุล ดุลพินิจของแพทย์เจ้าของไข้ผู้ดูแลค่ะแต่ว่าการขับธาตุเหล็กเนี่ยเราต้องขับกันตลอดขับกันทุกวันนะคะก็จะต้องมียากินที่กินเป็นประจำก็รักษากันเหมือนกับเป็นโรคประจำตัวอย่างหนึ่งคล้ายๆกับโรคเบาหวานความดันที่จะต้องมียากินเพื่อที่จะควบคุมโรคเป็นประจำนะคะเอ่อหรือว่าถ้ากรณีที่เอ่อไม่สามารถทานยากินได้ก็จะมียาฉีดที่ อุปกรณ์ก็ไม่ได้ยากลำบากมากอะค่ะก็เป็นคล้ายๆเข็มขัดที่พกพาแล้วก็มีการฉีดยาเข้าในชั้นใต้ผิวหนังเนี่ยต่อเนื่องสักวันละ สิบสอง ชั่วโมงแล้วก็คนไข้สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ว่าต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ
ที่เมื่อตะกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของเอ่อสามารถเรียนหนังสือได้นะฮะก็อยากจะเรียนถามว่า
ค่ะ
ไอ้เชาวปัญญาหรือ ไอ คิว ของคนที่เป็น พาหะหรือคนที่เป็นโรคธาลัสซีเมียเนี่ยนะ เชาวปัญญานี่มันเหมือนกับคนอื่นไหมเท่าเทียมกันไหม
ก็ ถ้าเกิดเป็นเอ่อ ก็ถ้าเป็น กรณีที่เราได้เป็นเคสที่ได้รับการดูแลมาเป็นอย่างดีนะคะ ตั้งแต่เด็กคือได้รับการให้เลือดที่เหมาะสม การเจริญเติบโตทางร่างกายเป็นปกติขับเหล็กอย่างพอเพียงเนี่ยก็ผู้ป่วยก็จะมีคุณภาพชีวิตใกล้เคียงปกติเรื่องของเชาวน์ปัญญานี่ไม่แน่ใจว่ามีการวัดหรือเปล่าคะอาจารย์อิสรางแต่ว่า
ครับ ครับ
คือเท่าที่ตรวจคนไข้ที่มีการเรียกว่าพออายุโตหน่อยสามารถที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ก็มีหลายคน แล้วก็เรียนจบถึงขั้นปริญญาตรี แล้วก็หางานดีๆทำได้ก็มีปริมาณไม่น้อยเลยค่ะ ใน
ใช่ครับ
คลินิกที่ follow up อยู่ค่ะ
<laughs> ครับก็ในยุคที่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับเรารักษาเต็มที่นะครับด้วยการให้เลือด นะครับ เลือดเราให้เลือดจนกระทั่งผู้ป่วยไม่ซีดเลยนะครับคือเราเข้าใจว่าผู้ป่วยสร้างเลือดทีไรมันก็ผิดปกติเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุด ก็คือให้เลือดซะจนเขาหยุดสร้างเลือดของเขาเองนะครับก็คือเลือดจากผู้บริจาคเนี่ยนะครับก็จะทำให้ เขาสามารถที่จะ เรียกว่าทำให้โรคนี้หายไปเลยนะเพียงแต่ว่ามันจะหายแค่สามอาทิตย์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าถ้าซีดลงเมื่อไหร่เขาจะสร้างเลือดอีกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีก็คือให้เลือดให้เต็มที่นะครับแล้วผมก็อยากจะได้เรียนให้ทราบว่าอย่างเช่นนะเราก็มีนะน้องวรังคณานะครับซึ่งได้รับการรักษานะฮะอย่างดีเลยตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
เรียกว่าใช้ชีวิตได้เต็มที่นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองถามน้องวรังคณาดูได้เลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ในฐานะที่ คุณวรังคณานะครับตอนนี้ก็เรียนระดับอุดมศึกษาแล้วนะฮะ ก็คิดว่าเรื่องเชาวน์ปัญญาคงไม่น้อยหน้าคนอื่นเขา
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ครับ ก็ก็ก็ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับจากการที่มาติดตามกันดูแลรักษาตรงนี้ครับ
ก็ ดีใจค่ะที่ เอ่อปัจจุบันนี้การรักษาพัฒนาไปมากค่ะก็ได้รักษากับคุณหมอทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะก็ ทำ ทุกอย่างได้เหมือนคนปกติค่ะก็เรียนหนังสือได้ แล้วก็ เรียนหนังสือได้ทำกิจกรรมอื่นๆได้เหมือนคนทั่วไปค่ะไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรแปลกไปเหมือนคนอื่น
ครับ อันนี้ก็คงจะเป็นที่น่ายินดีนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับจะได้สบายใจขึ้นว่า ถึงแม้จะเป็นพาหะหรือจะเป็นโรคนี้อยู่เนี่ยนะฮะก็ มีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกตินะครับอายุก็ยืนยาวเหมือนคนปกตินะครับพยายามรักษาตัวเองให้ดีอย่าให้มีภาวะแทรกซ้อนนะฮะบางทีไม่ได้เสียชีวิตด้วยธาลัสซีเมียนะครับเสียชีวิตด้วยโรคตับนะฮะกินเหล้ามากไปนะหรืออุบัติเหตุอะไรพวกนี้จะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ผมผมติดใจอยู่ตรงเรื่องของไอ้ stem cell transplant หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดนะฮะหรือว่าเรื่องของการปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ยอาจารย์อิสรางมีข้อแนะนำอะไรยังไงบ้างครับ
ครับการรักษาด้วย ปลูกตานไข่ปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีการเราสามารถจะทำได้แล้วนะครับในประเทศไทยนะครับ ก็คือเป็นวิธีเดียวที่สามารถจะรักษาโรคโลหิตจางธาลัสซีเมียชนิดที่รุนแรงให้หายขาดได้นะครับ อันนี้แต่ว่ายังไงก็ตามทีเนี่ย <coughs> มันไม่ใช่คำตอบสำหรับผู้ป่วยทุกรายนะครับ เพราะว่าผู้ที่จะรักษาได้ด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับ ก็แนะนำว่าจะต้องเป็น ต้องเป็นในช่วงวัยเด็กนะฮะ เพราะว่าเรายังให้เลือดมาไม่มากนักนะครับ แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่โชคดี คือว่ามีพี่น้อง ท้องเดียวกันนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นธาลัสซีเมีย และมีกลุ่มเลือดที่เรียกว่า เอช แอล เอ เนี่ยตรงกันนะครับ กรณีแบบนี้เท่านั้นแหละครับ ที่จะปลูกถ่ายไขกระดูกได้ แล้วก็หายขาดนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเช็คแล้วว่ากลุ่มเลือด เอช แอล เอ ไม่ตรงกันนะครับ ก็วิธีนี้ก็ไม่เป็นทางเลือกสำหรับเขา คือทำได้แต่มันจะเกิดโรคใหม่ นะครับ เกิดโรคใหม่ซึ่งเอ่อเรียกว่าน่าทรมานซะยิ่งกว่าเดิมนะ เพราะว่าไขกระดูกจะไม่เข้ากัน มันก็จะทำร้าย ผู้ผู้รับได้นะครับ คือผู้ป่วยนะหายจากโรคธาลัสซีเมียแต่เป็นโรคใหม่ครับ ก็เลยไม่คุ้มกันนะครับ ทีนี้การปลูกถ่ายกระดูกถ้าผู้ใดโชคดีนะ มีพี่น้องและพี่น้องก็ไม่เป็นธาลัสซีเมีย แล้วก็ เอช แอล เอ ตรงกันนะครับ เราก็จะเรียกว่า <coughs> พิจารณาว่าอาจจะเป็นการปลูกถ่ายกระดูกก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเขานะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เพื่อดูซิว่าจะเป็นอะไรซึ่งสามารถทำได้หรือเปล่านะครับอาจารย์
ก็เรียกว่าต้องโชคดีมากๆนะครับที่มีพี่น้องที่ไม่เป็นธาลัสซีเมียนะครับถ้าเผื่อจะไปเอาจาก donor หรือจะเอาจากคนที่อยากจะบริจาคคนอื่นเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์นะฮะ
ครับ
เพราะว่ารับแล้วมันจะ
อันที่ก็ได้เหมือนกันนะครับอาจารย์เพียงแต่ว่าในเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยยังมีความเสี่ยงมากเกินไป
อะไรครับ
คือความสำเร็จที่จากการปลูกถ่ายกระดูกจากผู้อื่นที่ไม่ใช่ญาติ แต่ เอช แอล เอ ตรงกันเนี่ยหาได้ยาก แล้วก็ถึงหาได้ก็ยังมีความเสี่ยงมากอยู่ดีจนกระทั่งเราไม่แน่ใจว่าเราจะเชียร์ให้ทำดีไหมนะครับ แล้วค่าใช้จ่ายก็สูงมากๆนะครับ
ค่าใช้จ่ายสูงครับ
ใช่ครับ
ครับตอนนี้ก็คงจะ ถามเรื่องของคนที่เป็นพาหะเนี่ยแล้วเขาอยากมีลูกเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าเราสามารถที่จะให้คำแนะนำเนี่ยนะเราจะทำยังไงกับเขาดีฮะแนะนำยังไงดี
ครับเอ่อถ้าผู้บริจาคหมายถึงว่าผู้ผู้ที่เป็นพาหะธาลัสซีเมียนะครับ อย่างที่ผมเล่านะครับ ไม่ใช่เรื่องซึ่งเอ่อเรื่องซึ่งไม่ดี มันเป็นเรื่องเรื่องดีนะครับในแต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นประโยชน์มันเท่านั้นเองนะครับ นี่เราก็แนะนำว่าอยากจะเชียร์ให้ทุกคนนะครับ ไปตรวจดูซิว่าตัวเองเป็นพาหะหรือเป็นธาลัสซีเมียแฝงหรือไม่นะครับ เพราะว่าธาลัสซีเมียแฝงเป็นคนปกติไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรียกว่าตรวจเลือดธรรมดาก็ไม่รู้ต้องตั้งใจไปตรวจซิว่าเป็นธาลัสซีเมียหรือเปล่านะครับถ้ารู้ว่าเป็นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้ก็เมื่อไหร่ที่วางแผนนะก็ต้องแนะนำว่าวางแผนครอบครัวแต่เนิ่นๆนะครับ ก็คือพาไปเช็คทั้ง ทั้งตัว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 เราและก็คู่ของเรานะครับถ้าเพราะว่าเป็นธาลัสซีเมียแฝงนะทั้งคู่นะครับก็ต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านธาลัสซีเมียนะครับเขาจะให้คำแนะนำได้ว่ามีความเสี่ยงไหมนะที่ที่ลูกที่เกิดมาจะเป็นธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงนะครับคือถ้าเขาพิจารณาแล้วเป็นธาลัสซีเมียก็ไม่รุนแรงหรอกก็ไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษเข้าระบบสาธารณสุขตามปกติได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเช็คดูแล้วอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงนะครับในยุคนี้ก็สามารถที่จะมีเทคโนโลยีที่จะเลือกได้นะครับว่าบุตรที่คลอดมาจะไม่เป็นธาลัสซีเมียนะครับ อ่าเพราะนี้ก็ผมแต่เรื่องในรายละเอียดที่ต้องต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเขาเพราะมันรายละเอียด
ครับ
เยอะมากนะครับ
ครับ นี่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้ามีปัญหานะครับโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ถึง สามหนึ่ง นะครับมีแพทย์ที่จะคอยรับโทรศัพท์ทั้งสองท่านอยู่นะครับหรือส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ หก สี่ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับเราจะได้ นำปัญหาเนี่ยมาพูดกันในช่วงหลังครับ